ทักทายกันหรือยังเอ่ย ทักทายกันแล้วนะคะ ดอกนี้ก็เล็กเล็กเล็กมากเล็กมวกๆเลยนะคะ เจเจพยายามที่จะซูมแค่นี่มาบุกป่าเลยนะคะเนี่ย โอ้ย อาจจะไม่ค่อยสวยนะ แต่ก็พยายามนะคะ อยู่ไหนแล้ว ค่ะ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะคะ อาจจะวายไปบ้างเป็นบางดอก แต่ก็ยังมีดอกสวยๆอีกอยู่นะคะ ก็ชมๆกันไปหน้าอยู่ไหนละ เจเจยังหาไม่เจอเลย อ๋อ อยู่นี่นี่เอง โอเคค่ะ เดี๋ยวเจเจเก็บภาพ เขาก็ออกเป็นพุ่มนี่ก็เห็นมานานนาน แต่ก็ไม่ได้ให้ความสนใจเขาเลยนะคะ เขาจะเป็นพุ่ม ใบนี่ก็ เป็นหนามหรือเปล่า โอ้ เป็นหนามอยู่นะ ไม่ใช่ธรรมดานะคะ มีหนามด้วยนะ เจเจซอกซอนไปดูก่อน ค่ะ ดีไหม โอเค ค่ะ จะเป็นดอก ก็จะเป็นดอกเล็กๆนะคะ ดอกเล็กๆ เดี๋ยวเจเจไม่ซูมละ เดี๋ยวเจเจทำ เนี่ยค่ะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ใบเป็นกลมๆมนๆนะคะ เหมือนรูปไข่ มีหนามเล็กๆตามขอบๆใบนะคะ มีหนามเล็กๆตามขอบใบนะคะ อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ก็ไม่ว่ากันเนาะ เพราะว่าเขาก็จะเริ่มวายไปแล้วนะคะ เจเจผ่านมาตรงนี้ก็มีแต่ <laughs> เมิน มีแต่หมางเมินเขาเลยไม่ได้ดูความแบบว่าสวยงามนะคะ เหมือนอะไรนะ เดี๋ยว เจเจเห็นประเทศไหนนะที่ว่าเขาใส่หมวกแบบนี้นะคะ ข้างหลังจะเป็นแบบนี้นะ เหมือนหมวกนะคะ เอาว่าไปแล้วเขาไม่ใช่ขี้เหร่นะ เขาสวยนะ เขาสวยนะ เห็นเล็กๆแบบนี้ เอามาดูตรงนี้ดีกว่านะ ดอกนี้สวยไหม เจเจต้องเอาทีละดอกค่ะเพื่อนๆ เพราะว่า เขาเล็กมาก และหลายดอกนี่เขาก็แบบ บานแป๊บเดียวเขาก็ร่วงนะคะ แห้งไปเลยอ่ะ เจเจก็พยายามที่จะหาดอกสวยๆ เอาให้เพื่อนๆเห็นนะคะ วันนี้ไม่ได้เอามานั่งมาแย่จังเลย เพื่อนๆล่ะคะ ทำคลิปไปถึงไหนแล้ว แล้วก็ สนุกไหมคะ ในการทำคลิปสนุกนะ เจเจว่าสำหรับตัวเองอะสนุก อาจจะเป็นเพราะเจเจ ก็เนี่ยเวียนว่ายอยู่กับดอกไม้เนี่ยแหละค่ะ ไหนๆมาแล้วก็ต้องหาอะไรติดไม้ติดมือกลับไปฝากเพื่อนๆนะคะ ก็ต้องหาดอกไม้ไปเนาะ ดอกไม้นี่เขาก็จะแทรกไป ต้นนี้นะคะก็จะแทรกไปตาม พวกนี้นะคะ แทรกไปตามนะคะ เจเจชอบบ้านข้างๆนี้นะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ ทำสวนสวยมากสะอาดสะอ้านแต่ไม่ได้ถ่ายนะคะ เพราะว่า เกรงใจเขานะคะ ก็เห็นเจเจทุกวัน ก็ทักทายกันทุกวัน เป็นผู้หญิงที่ ทำสวนเก่งๆสะอาดเขาสวนเขาเนี่ยโอ้ไม่มีหญ้าเลย ซึ่งยากมากถ้าไม่ดูแลทุกวันนะคะหญ้าจะขึ้น แล้วก็เห็นเขาปลูก ผักเยอะนะคะ ผักสวนครัวเยอะมากเลย ก็เจเจโชคดีนะคะมาอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ สิ่งแวดล้อมที่ดีนะคะที่ดี สิ่งแวดล้อมที่ดี สิ่งแวดล้อมที่ดีนี่ก็คือ ไม่ใช่จะ ดูหมิ่นอะไรต่างชาตินะคะ ก็คือ แถบที่เจเจอยู่นี่ก็จะมีแต่คนเยอรมันแท้ๆเยอรมันแบบ เยอรมันแบบเยอรมันจ๋านะคะ เยอรมันจ๋า ก็คือ ค่ะก็ชอบนะ ก็ชอบ มันมีความไว้วางใจนะคะพูดกันตรงๆอะนะมันมีความไว้วางใจกัน ไม่อันตรายอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเจเจขอยืนนี่เจเจนั่งนะเพราะว่าดอกมันเล็กมาก ดอกมันเล็กมากนะคะเดี๋ยวยืนถ่ายนะ โอเคนะเห็นชัดดี แม้แต่ดอกเล็กแต่ก็ทำให้เรา สดชื่นได้นะคะดอกเล็กๆเขาก็จะมีฟอร์มของเขาสวยนะคะ ฟอร์มสวย สีชมพูไล่สีเลยนะคะ เดี๋ยวเจมามุมนี้ดีกว่าโทษนะคะเดี๋ยว ขอให้ไม้เซลฟี่ยาวกว่านี้นิดนึง ค่ะ เดี๋ยวเจเจ close up นะแป๊บนึงค่ะ ต้องเอาให้จบคลิปนี้นะ เพราะว่ารู้สึกไม้เซลฟี่มันเอียงๆยังไงไม่ทราบนะคะ ไม้เซลฟี่อีกนะโอเคนี่ค่ะฟอร์มชัดนะคะ นี่ค่ะคุยกันสัพเพเหระวันนี้นะคะเดี๋ยวจะให้ดูนะเนี่ยเขาก็จะขึ้นแบบนี้นะคะอาจจะไม่ค่อยสวยนะเพื่อนๆ อาจจะไม่ค่อยสวยแต่เจเจว่าเขาก็น่ารักแหละ บางคนเขาก็คิดว่าเป็นวัชพืชนะคะ เป็นวัชพืช ดอกก็จะออกตามแบบนี้ค่ะ แต่ก็เริ่มวายแล้วนะ เห็นไหมคะ ดีนะมาถ่ายทัน เห็นไหมคะ เหลืองไปละ เหลืองไปหมดละ เจเจมาถ่ายทัน ได้เห็นดอกเขาสวยๆด้วย อ๋อ ไม่ทราบ โอ้ เจเจก็พูดไปคนเดียว พูดไปสักไกลเลย อยู่ไกลมาก โอเคค่ะ ฟอร์มก็สวยนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเจเจเอาไอ้ที่ แห้งๆออก นี่นะคะกว่าจะได้ โอ้ย กว่าจะได้นะคะ ไม่ใช่ง่ายนะ บอกไว้ก่อน เดี๋ยวเอาออกอีกนิดนึง ไม่สวยนะคะ อยากให้เขามีดอกเดียว ดอกแห้งๆออกหมดเลย เจเจวางฟอร์มละ สวยไหมคะ สวยนะ อย่างนี้เลย close up ดีดี <laughs> ปกตินี่ หน้าเบลอหลังชัดเนาะ วันนี้กล้องเป็นใจมากๆเลยค่ะ นี่เหมือนเจเจพูดนะคะ ในแวดวง ที่อยู่ที่นี่ก็ คนไม่เยอะ มีที่ให้เดิน เดี๋ยวเจเจพาไปดูตรงนี้นิดนึงดีไหมคะ พาไปดูตรงนี้นิดนึง เอาจริงๆว่าเจเจอยู่ในสภาพแวดล้อมยังไงนะคะ มีดอกไม้เยอะแยะเลย นี่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเจเจทำเป็นกว้างๆนะคะ เห็นไหมคะ นี่แหละค่ะคือที่เดินทุกวัน มีต้นแอปเปิลเยอะ ต้น ลูกแพรก็เยอะนะคะ แล้วก็ผลไม้ป่านะ ค่ะ ชอบไหมคะ <laughs> ชอบใช่ไหมเอ่ย จริงๆ เจเจยังชอบเลยอ่ะ นั่งเล่นตรงเนินอะไรแบบเนี้ย เนี่ยว่างๆนะ เจเจจะเอา เสื่อมาปูตรงเนี้ยเป็นเนินตรงนี้เลยค่ะ เป็นเนินแล้วก็นั่งเล่น ไม่มีใครว่าหรอกค่ะ ที่นี่เป็นที่สาธารณะนะคะ มีที่ให้ออกกำลังกาย แล้วก็ต้องขอบคุณรัฐบาลที่ มีที่ให้เราได้พักผ่อนนะคะ อารมณ์ดี ได้พักผ่อน อารมณ์ดี ได้ฟังเสียงนก มีที่ให้เรา ได้เดินเล่นผ่อนคลายนะคะ และไม่อันตรายด้วย แล้วก็ ตรงนี้คงเป็นที่ที่เขาไว้เครื่องสำหรับตัดหญ้านะคะ นี่เพิ่งจะตัดไปหยกๆเลยนะคะ เพราะว่า ดอกไม้ที่เจเจอยากจะถ่ายนะ มันไม่มี เขาตัดไปแล้ว ค่ะ ดอกไม้พวกนี้เจเจก็ อยู่ในป่านะคะ เจเจก็ไปถ่ายมาแล้ว ตรงนี้จะไม่ค่อยอยากจะถ่ายสักเท่าไหร่ เพราะว่าเขาอยู่ติดถนนนะคะ แต่พอเห็นดอกไม้ที่สวยๆ เจเจก็เลย พาเพื่อนๆมาดูดีกว่า เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเจเจ close up นะ จะได้จบคลิปสวยๆนะคะ อันแน่เจ๊เอ๋มาแล้วนะ ยังไงก็ขอจบคลิปตรงนี้นะคะ เจเจก็ลงดอกไม้บ้าง แล้วก็ลงทิวทัศน์ที่จะพูดคุยกับเพื่อนๆบ้างนะคะ ขอบพระคุณที่รับชมนะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ ขอบพระคุณนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะ นะคะ รักทุกคนนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ